ต่อบัลลาฟุตบอลบัลลาจุดขยับพัน oh, <sharp inhale> นั่นนม่เหรอเนี่ยขอบเขาตรงนี้เนี่ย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 ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเฮ้ยร้อนร้อ เกี่ยวเีอ่ร so. ู้มว่าเรื่องเล่าเนี่ยเนี่ยไฟเออที่คุณสองนั่นแหละบ่าต่อไปเลยะันบ่าือเปล่าน่า้าเนี่ยบุยอ่ะเด่กเขาตุลลิวบ

고고고. 뭘 좋아보니? 왜? 뭐야. 미안해. 나네. 가만히나 하고 있어. 너 거기 나가 매여. 이,

นี่เดี๋ยวนี่เดกีมานี่เดี๋ยวเด้ปบปอกหมดเปี่นดิโครียลอียโคเนียนเยเียพ่อมพ่อมพ่อเรยปละตั้งกรมเมี่อดับกเนียนเลยเนื้อเต้าโบล่เกว่านเโบา

อย่ด้กันเลยห่อะิเอนี่พาเยัไเป็นเล็วเยอะพราะอ่อยไม่ถึงหชั่วโมงนี่พาอย่างนี้นี่ของแท่แท่